ค่ะก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะ อยู่ในช่วงถ่ายรูปนะคะ กับอาจารย์เนาะสำหรับท่านไหนที่เดินทางมานะคะ ก็มาไหว้ปู่แล้วก็สุดท้ายก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ กับอาจารย์ ใครที่ยังไม่รู้สถานที่นะคะ ก็เดินทางมาได้นะคะ ที่บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชม หรือว่าจะปักหมุดมาได้นะคะที่อำเภอนามนนะคะ
เอาฟังนี่ก่อนนะครับแต่ยังมาฟังแม่เด้อบัดนี้เขาเขามาพร้อมกันมาครับ
ให้ทุกคนเลยครับ
มันจะกินเขาจะกินหมูว่ามาทำกัน
หนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวครับ
ครับเดียวบัดนี้
ครับ
กอดกันเลยนะแม่เด้อครับครับกอดกันเลยครับ
บอ
ตั้งแต่โชคเอาพ่อเข้ามาบัดนี้
มันยังมาไม่พบพี่เพชรไม่มาต้องมา
ก็แต่ของพี่เพชรนั่นว่าอะไร
บออืมเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่แกประจำนี่แหละ
อ่าแต่เครือข่ายของอาจารย์นั่นว่าอะไร
พี่อ๋อ
ครับ
ชื่อเฟซอ่ะ
ชื่อเพชรเพจเพจ
เพจอ่ะ
เพจก็พี่อ๋อลูกอีสานนี่นะครับเดี๋ยวค้นหา
ตาม
ค้นหา
พี่อ๋อลูกอีสาน
ครับอันเดียวกันเลยสารนั่นครับผมอยู่ในยูทูบครับ
ตามให้พี่อ๋อลูกอีสาน
หลายช่องนะคะเนาะ
ค่ะ เยอะไปหมดเลยเนี่ยตามทุกคนไม่รู้ใครชื่ออะไร
ไม่ไม่ก็มีประจำอยู่ไม่กี่ช่องนี่แหละแต่ว่าเพจบอมมันเยอะ
เออแต่อันนั้นอะจริงอะรู้ตามอยู่
ครับ
ดูทุกวัน
ค่ะ
อือหือ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
อาจารย์น็อตเฉยๆเนี่ยของใครน็อตน็อตเฉยๆน็อต
นั่นแหละปลอมแล้วนะ
ก็เลยเราก็เห็นเห็นว่ามีเยอะอะคนตามเยอะอะ
เออเยอะกว่าของอาจารย์ก็มี เยอะกว่าของจริงก็มี
เรานึกว่าทำไมไม่มีคำว่าตี้ต่อท้าย
เออ
ไม่ใช่ออนอตอันนั้นเหรอ
เอาน็อตไหน
ออนอตที่ว่ามีสี่เจ็ดแสนหรือเปล่าสี่แสนอันนั้นเพจจริงอาจารย์
เออเออใช่ใช่
เอาน็อตอะไร
ออน็อตเนี่ย
อันนั้น YouTube ของอาจารย์ช่องใหญ่
อ๋อ
อืม
ถ้างั้นก็ใช่แล้วแหละ
ในในที่อยู่ในป้ายนะคะ
เราดูติดตามไง
ต้องดูต้องให้ต้องให้
เราดูคนตามไงว่าเยอะ
ต้องให้อาจารย์กดให้ฮะ
ต้องให้ผมเช็ค
เออต้องให้อาจารย์เราก็อืมต้องให้อาจารย์เช็คให้ครับ
แต่น่าจะใช่อ่ะ
ไม่ไม่
ถ้าเราดูปุ๊บเราก็รู้
อาจารย์ดูให้
เวลาเรา
ช่องจริงอันไหนเดี๋ยวมันจะเด้งเอง
เพจจริงห้าแสน
เพจจริงห้าแสน
เพราะเราเวลาเรานั่นเราเราดูอ่ะเนี่ยเนี่ย
ไหนดูดิ
มาผู้เดียวป่ะครับ
มาดูคลิปล่าสุด
อันนี้อันนี้อันนี้ใช่อยู่
น็อตเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่
น่าไม่ใช่แล้วอ่าไม่ใช่ไม่ใช่
คนนี้ไม่ใช่
มือเนี่ยไม่ต้อง
มือมือไม่ต้องพูดถึงเลย
ห้าแสนขึ้น
อันอันนั้นมีอันนั้นก็มีอันหนึ่งเดี๋ยว
อันนั้นไม่ต้องเอาเลยอย่างอื่นแม่
เออเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะตำหนักครูใหญ่เนี่ยอัน
งั้นก็ไม่ต้องไปดูอาจารย์ก็ได้ครับ ดูผมก็ได้ครับ
อันเนี้ยดูทุกวัน <laughs> ดูผมก็ได้เหรอ
มองหน้า
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะนี่ล้านห้าเนี่ย
คือ
มันบางอันก็เกินอาจารย์บางอันก็หกแสนห้าแสนเจ็ดห้าแสน
อันอันนี้มันล้านห้าไม่ใช่เด้อ
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้ว
อ้าวแต่เราเห็นทุกวันน่ะ คือคือเห็นคนนั้นน่ะ
ใช่ครับเขาดูดพวกผมนี่แหละไปเออเขาดูดเพราะ
อ๋อไม่ใช่
คนน่ะ
คือเขาดูดไฟมันมัน
สดนะไลฟ์สดนะ
ใช่ครับเขาดูดไป
เหรอ
ครับเขาดูดไปเลย
ใต้ตาย
อันล้านห้าไม่ใช่เด้อ
เหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ผู้ติดตาม
เดี๋ยวเราให้อาจารย์เช็คให้
แล้วก็มีชื่ออาจารย์ด้วย
เดี๋ยวค่อยเช็คทีหลังท่านรอก่อน
อาจารย์ชื่อใช้ชื่ออะไรนะอาจารย์อาจารย์ใช้ชื่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วคุณแม่ก็นั่งรอกันได้ถ้าไม่รีบไปไหน
ห้าห้าแสนกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
อืม ห้าแสนกว่า
ห้าแสนกว่าถึงจะเป็นไอ้ยูทูบจริงอะแม่
ไหน
อ๋อไม่ได้ดู YouTube ดูแต่ Facebook
ทั้งเพจทั้ง YouTube อะ
เพจเพจเพจ เพจ YouTube เพจเพจนี้จะเป็น
เท่าไหร่ล้านมา
ยังไม่ถึง ไม่มีถึงสักอัน
เนาะ แปดแสนเก้าแสนนั่น
เนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสาม
ไหน
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้อาจารย์เช็คให้ครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้จริงอยู่อันเนี้ย
เนี่ย
ไหน
อันนี้ของพิทักษ์ก่อนเดิน
อันนี้ใช่อยู่
เออ เนี่ย
อันนี้ใช่ใช่
เดี๋ยวให้อาจารย์กดให้เดี๋ยวให้อาจารย์กดให้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์แกดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วของแก
อันนี้ อันนี้ของหนู
อันเดี๋ยวก็ตามไป
แต่บางทีตัวหนังสือบางทีตัวหนังสือแกเว้นวรรคเอาไว้อะไรประมาณนี้แหละบางทีมันก็ติดกันอยู่นะ
ค่ะค่ะ อ่าก็เป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม
อ่าฮะ
ที่ตำหนักของอาจารย์นะคะ ขอแคปหน่อยหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้
เออหน่อยเหนื่อยยังไม่ได้บอกเขาเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มัวแต่พูดพี่น้องเลย
ใช่ใช่โอ้ลืมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปพูดกันไม่
เจ๊ตังก็ลืม
เอ้านะครับหน่อยกับ
อ่าท่านผู้ชมคะใครมาทีหลังยังไม่ได้
ใครไม่ทันหน่อยกับราวนะครับเด้ออยู่ในชุดนี้นะหน่อยกับลาวครับหน่อยกับลาวโทษทีไม่ได้คุยกับ FC เอ้าหน่อยกับลาวนะครับนะ
แคปหน้าจอได้เลยค่ะ
หน่อยกับลาวหน่อยกับลาวนะแล้วก็ทักกันมาใหม่เด้อครับใครที่ดูไม่ทัน
แคปหน้าจอเลยนะคะ ใครไม่ได้ค่อยทักมาใหม่เด้อพี่น้องจ๋า
ใครที่ไม่ทันก็เข้ามาดูในช่องพี่โอได้เลยครับเด้อ
อ่า ตอนนี้เราไลฟ์สดนะคะ ก็จะมีช่องเจ๊ตังคนภูไทยแนวทางโชคลาภนะคะ แล้วก็เจ๊ตังคนภูไทย Channel นะคะ อ่า
กับตันแนวทางถูกลาภ
ไอช่องช่องนี้นะไม่ได้ตั้งใจตั้งได้ว่าแนวทางโชคลาภพิมพ์เล่นเฉยๆ
เนี่ย ขึ้นเลย
เออ
ขึ้นดี
ใส่เงินหลักมาเด้อหัวหน้า
อืม
ฮะ
กี่ปีครับ
อะไร
ครับผม
อันไหนเหรอ
ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เด้อ
YouTube เหรอ
แถวนี้สั่นนะครับเด้อมาต่อแถว
ไม่มี
เราฟังอย่างนั้นกันเลยครับ
พี่น้ำกันเลยเด้อครับ
ไม่มีห้าแสนเพจปลอมแล้ว เอาอีหลีละเนาะ
ไหน อ่ามามาดูกัน
เพจปลอมค่ะ เท่าไหร่สามแสนฝ่าเอ๊ะเพิ่งจะทำเขาทำ
สามเป็นเลขห้าหรือเปล่า
สะสามแสนสามแสนห้าหรือเปล่า
ไหนเจ๊ตังมาดู
อืม
กัน
แล้วคุณแม่คะ
ไหน
ต้องให้อาจารย์ดูนะของอาจารย์
แม่ก็สอบ
เพราะว่าเราตามถูกแล้วนะ
ของคนนี้นะ
เพราะเราดูเราเช็คมากเลย
นี่ของอาจารย์
อ่า
มาแม่มา
ใช่เนาะ
นี่ต้องให้อาจารย์ดูให้
เอากองกด
หรือไม่ก็เดี๋ยวไปทางนู้นเด้อ
เอา ตรงกลางนี่ดีค่ะค่ะ
แม่ไปทางไอ้บริการอยู่ตรงนั้นเขาเอาใช่ใช่
เดี๋ยวให้จับดูเนาะ โอเค โอเค
ไม่ค่อยเข้าไอ้นั่น
ค่ะ ขอบคุณโชคดีมีโชคเดี๋ยวจะตามกดไลค์ให้เนาะ
แม่มองกล้องครับ
ให้แอดเออเขาทำให้
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณ
เข้าสมาชิกอะไรให้เขาทำให้
เอาเข้ากลุ่มแล้วอยู่ในกลุ่ม
อ๋อได้ได้
เดี๋ยวไหมครับแม่บอกเพื่อนนะ
จ้าฮันเดจ้าเพิ่นมีเจ้าหน้าที่ไทยให้จ้าให้เพิ่นไทยมันจะงาม
อ๋อ อ๋อครับ
อ่าให้น้องสาวใช้ค่ะน่าจะเอาละ
จะเบิกเงียบครับอ๋อครับเดี๋ยวบอกอาจารย์นะครับ
ครับขอขอบคุณครับอาจารย์ก่อนลูก
มีมีแค่นี้คิวไหม
มีจ้าเจ้า เจ้าหน้าที่บนท้ายให้ค่ะ
อันนี้เด้
ทำกี่ปีครับเนี่ย
อันนี้เหรอเพิ่งทำสองปีนี้เอง
เจ๊ตัง
เพิ่งทำ
ไทย
เพิ่งทำตอนที่หลักกิโลน่ะ
อ๋อเพิ่งเริ่มตอนหลักกิโล
เน้น
ครับผม
ทำรายได้กับ YouTube ต่างๆไหมครับ
เอาแค่นี้แล้วแค่นี้แล้วไม่ค่อยได้เยอะ
ปากทางเข้าบ้านคอ ถ้าบ้านคอ
อันอันนี้มาทำที่ตำหนักอาจารย์เนี่ย
ถ้าบ้านคอเขตอโศกครับ
อ๋อ นี่คือเริ่มที่ตำหนักอาจารย์ เริ่มจากคนติดตามไม่มีเลย
ก็ไม่มีอันนี้ก็ทำเล่นๆเฉยๆ
แต่ถ้าบ้านคอเป็นเขตของอโศกครับ
อันนี้เขาได้ตังค์เราก็ได้ลงลงลงให้เรื่อย
ครับ
ไม่ครับ อันนี้เป็นอโศกสมเด็จนะครับ
แปดสิบเหรียญมั้ง
ฮะ
ยังไม่ถึงร้อย
ครับผมครับ
ไม่ใช่ เดือนเนี้ย
แย่
แปดสิบเหรียญ
นึกว่าต่อเดือน
โทษนะคะ
อ๋อต่อต่อเดือนนั่นแหละ
ขอโทษนะ หนูไม่ได้
ไม่ได้ลง
ถ่ายหนูแค่ถ่ายเฉย
ถ่ายถ่ายไลฟ์สดเฉยๆอ่า
คลิปหวยเขาย้อนหลังไงไม่เหมือนคลิป
ฮะ
ไม่เหมือนคลิป
มันมันสู้คลิปไม่ได้เลย
อืม
เนาะเดี๋ยวเนาะ
อ๋อครับ
หนูหนูจะขอถ่ายพี่สาวเข้าไปก่อนเลย
แต่ว่าไอ้ช่องสำรองที่ทำอ่ะมันเดือนหนึ่งมันสี่หมื่นคนแล้วอะ
เบอร์เนี้ยดิแม่แม่เบอร์เนี้ย
เพจนะ
ไปแม่ไปไป
เออเพจเพจ
อ๋อยังผมให้แม่ให้รูปไป
แล้วเวลาลงได้แชร์ได้อะไรไหมครับ
แต่ยังไม่ได้เงิน แชร์มันผิดกฎเพราะแชร์นี่แหละ
ก็เลยลงธรรมดาเลย
อันนี้
อันนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปลงแต่ช่องนี้
ผิวนุ่มขึ้น
เพิ่นบ่ได้ต่อคิวไหมครับให้คนต่อคิวก่อนครับ ครับเพิ่นบ่ต่อคิวไหม
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาตัวเลขให้นะคะสำหรับแนวทาง
ไม่มีเบ่งให้ดูเฉยๆหรอก
แนวทางนะคะของอาจารย์นะคะ วันนี้ใครยังไม่ได้ตัวเลขแนวทางเนาะ
ไม่ทำไมพี่เขายังทำเมื่อกี้ยังคิดเลยกดช่องให้ยาให้ให้เจ๊ยังยัง
ไอ้บอกบอกให้เขาไปหา
ให้ได้บอกเออให้ได้ให้ได้
บอกให้เขาไปหาพี่กรุงแล้ว
ให้แล้วให้แล้ว
นี่ครับเพิ่นจะให้แม่เอาเดี๋ยวได้ก็ได้
ชอบมานะครับใคร
เราจะไทยให้เห็นบ่คนนี้บ่ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์นะคะฝาก FC เนาะ
มาน้องกันบ่นี่ เออนั่นแหละเพื่อนเราเพื่อนจะไทยให้ครับ
อ่ะ
สวัสดีนะครับ
ตัวเลขแนวทางนะคะ ฝาก FC นะคะ
ครับครับ
เป็นตัวเลขแนวทางของนอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์นอตตี้นะคะอ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมนอยรูดหกนะคะหกสี่สี่หกหกสองสองสี่แล้วก็หกเจ็ดนะคะ
นะใครไม่ทันอะไรมั่งนะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับหน่อยลาว
หกสี่สองหกสี่เจ็ดลาวนะคะ
นะครับเลขทูบ ตัวสุดท้ายนี่เด้อ
หนึ่ง
นี่
ศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์
เลขทูบตัวสุดท้าย อยู่ในชุดเต็ม
หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าหกนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ปั๊บ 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 I love you ด้วย I love you ให้อาจารย์เลย